สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า X FIFA Online สี่นะครับผมมากลับมาอีกแล้วนะฮะก็มาดูกันนะครับว่า Champion Pass เนี่ยเขาจะให้อะไรเราบ้างนะครับแล้วก็จะมาดูว่าเราจะได้ตัวไหนบ้างแล้วก็มารีวิวนี้นะฮะแล้วก็ได้บัตร เอส วี ไอ พี ด้วย แล้วก็นี้นะครับไปฮะซื้อเลยครับ หนึ่งพัน นะครับ
Wow.
หนึ่งพัน เท่าไหร่ไม่รู้ ผมซื้อมาแล้วฟืบ มีนี่ตอนนี้ผมเลเวลเท่าไหร่ หกหมื่นเลยเหรอ หกหมื่นสองพันแปดร้อย ก็เท่ากับหกร้อยกว่าบาท ซื้อไปเลยครับ ยืนยันฮะ ไม่ต้องกลัว ไป จัดไป ใช้เงินแก้ปัญหาอยู่แล้วครับ บัตรพาสเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเป็นหนูหมูหนูหมู หมูหนูทดลองให้นะ ว่า มันจะดีหรือเปล่านะ มา กับ Champion Pass เนี่ย ใช่ไหมพูดถูกไหม อู้ ได้มาประมาณ สามพัน เอ็ม ครับ สามพัน เอ็ม ครับ ถ้าใครมีเวลาก็ค่อยๆเล่นไป แต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็มาดูผมได้ว่ามันจะเกลือหรือไม่เกลือ นะครับ กับตัวนี้ กดรับของให้หมดก่อน กดแล้วปะ ยังรับไม่หมดเหรอพี่อ๋อเหรอ อ๋อ รับทั้งหมดก่อน โอเค thank you thank you ยังรับไม่หมดเลย เอ้ย ลืมได้ไงวะเนี่ย ดูชุด โอ้ย ชุด ชุดสวยว่ะ เฮ้ย ชุดสวยว่ะ เดี๋ยวผมใช้ด้วย เดี๋ยวผมใช้เลย โอ้ สีแดงก็สวย เนี่ย สีแดงสวยนะ เอา เอ็น จี ก่อนเลย สองชิ้นไปเลย ยี่สิบ เอ็น จี โอ้โห ผู้ใดวะ อ่า มาเปิดกล่องกันก่อนดีกว่าครับ เปิดกล่องกันเลยครับ มา ผมว่ามันออกว่ะ เพราะผมมือทอง
Nope.
ใบแรกผ่านไป
Nope.
ซบ ซบแรกผ่านไป ซบสอง ซบสาม ค่อยๆผ่านไป เออ เปิดไปเลยหกใบ เรทต่ำอยู่แล้ว
Nope.
ผมว่า ไม่น่ามีอะไรดี กดไปเลย เอ่อ เอานี่ก่อนดีกว่า ยี่สิบ เอ็น จี เก้าสิบ บวกไปสองใบเลยทีเดียวนะฮะ ไปครับผม มา อังกฤษครับ แอล บี อู้ ท่านวิลเลียม เด็กผีมาแล้วครับ มาเลยครับ ราคาก็ตกนะ ราคาตกนะ ไปต่อครับ ไปต่อฮะ กรีนวูด เนโต้ โอ้โห ราคาตกอย่างตกอ่ะ บอกเลยตัวเนี้ย กรีนวูดมาหน่อย โอ้โห เมกามา วัยรุ่นเมกามาว่ะ เดสคือใครวะ โอ้โห เปิดรุ่นเนี่ยฮะ บวกบวกห้าพวกนี้ ไล่เกลือไปก่อน ไล่เกลือไปก่อน บวกแปดเป็นเลี่ยมเลย เชฟเชนโก้สองพัน มา เอาอยู่เว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย มาเว้ย ดาบห้าสิบ วี ที อาร์ เปิดไล่เกลือก่อนนะครับ สลาตันก็มา มา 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 สตาร์ทสีดำครับเบอร์สิบสอง ดาบห้าสิบใครครับ อืม มาเซโล พันห้า โอเค ยังเหลือบวกแปดกับบวกห้า แล้วก็ดาบห้าสิบ ธรรมดา สกอตแม็กโทมิเน กรีนวูดนี่ไง โอเค กรีนวูด ยังอยู่อยู่ฮะ ไปครับ กรีนวูดมาหน่อย กรีนวูด อังกฤษ โอ้โห โฟเดน โอ้โห โฟเดนมา มันจะไม่มาตอนนี้เว้ย มันจะมาตอนนี้แหละ บวกห้า กดครับ จังหวะนี้ กดผิด จังหวะ โอ้โห นิดนึง ไม่เป็นไร มา
Okay.
โอ้โห ไม่ใช่ละ จบ ใครก็ไม่รู้ คามาเบนก้า คามาเบนก้า ใครวะ เอามาลุ้นสุดท้ายครับ บวกแปด เน้นๆฮะ เน้นๆครับ บวกแปด มา โอ้โห สีชมพูมาเลย โอ้โห ตุรกีด้วย โอ้โห
Oh, hell no!
คุคุคุ โอคุคุ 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 ได้เงินมาเพิ่มอยู่ประมาณ กี่หมื่น เท่าไหร่วะ หมื่นสาม หมื่นสาม ได้มาอีกสี่พัน สี่พันกว่า เอ็ม นะ ได้นักเตะก็หมื่นกว่านะ หมื่นกว่า เอ็ม นะ โอเค ถือว่าไม่แย่ครับผม ก็ นั่นแหละครับ ลองดูใช้วิจารณญาณของตัวเองดูนะครับ ว่าซื้อดีไหมนะครับผม แต่ผมว่าคุ้ม สำหรับตัวผมนะ คุ้ม เพราะออกมาแล้วมันคุ้ม โอเคครับ ฝากคลิปนี้ด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ